ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ก็ ขี่รถเข้าไป เพื่อที่จะไปขึ้นยอดเขาเทวดานะครับ แต่ว่ามีคนไปก่อนเราเยอะแล้ว เขาไปถึงข้างบนกันแล้ว ระยะทางก็ไม่น่าเกินสามกิโลเมตรนะครับ ก็คือเขาบอกว่า รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้โลหนึ่งโลกว่าๆแล้วก็เดินไปอีกโลกว่าๆ ข้างในนี้ถนนดีกว่าเพราะว่าเป็นหมู่บ้านคน มองไม่เห็นอะป้ายเขียนว่าอะไร สำนักสงฆ์ เรามาถูกทางนะ ถนนก็ยังลื่น ไป นี่ทางขึ้น น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ คน ที่จะขึ้นไป หวังว่าเราจะทันแต่ว่า ผมว่าน่าจะพอดีพอดีนะ ก็ ผมมีจะเล่าให้ฟังก็คือ เมื่อวานเนี้ยเกิดอะไรขึ้นกับผมก็คือ ผมอะ หลังจากกางเต็นท์อะไรเสร็จแล้วอยู่ดีๆมันก็ รู้สึกเสียความมั่นใจไป หมด ความมุ่งมั่น ที่จะ อยู่ต่อหรือว่าที่จะทำอะไรในวันนี้ คือเมื่อวานผมแม้กระทั่งตอนทำมาม่า ทำอะไรเสร็จแล้วจะกิน ผมยังแบบต้องฝืนกินให้หมด คือผมผมอยากกลับบ้านเมื่อวาน อยากกลับได้ตั้งแต่คืนนั้นเลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่ติดที่ว่าทางมันยาก คือผมคิดถึงบ้านคิดถึงคนข้างนอก มันแบบ มัน ไม่รู้เลยมันมันก็คงเป็นเพราะผมกลัว กลัวว่า จะกลับลงไปได้ไหม กลัวรถมันจะล้มอ่ะ เพราะว่ามันสไลด์ ตอนแรกก็คิดว่าเบรกไม่เบรกรถไม่ค่อยดีแต่ว่าเบรกอะดี แต่ว่า ล้อมัน ถูกเบรกแล้วแต่ยางมัน ไม่เหมาะกับพื้นถนน มันก็เลยลื่นสะบัด แต่ผมก็ยังโชคดีที่ผมยังไม่ล้ม ยังพอประคองขึ้นมาได้ แต่หลังจาก อาบน้ำอะไรเสร็จผมก็คิดนะว่าผม พยายามจะไม่คิดอะไรมากพยายามจะนอน พยายามตั้งสมาสมาธิตั้งสติ แล้วก็คิดว่า นอนตื่นเช้ามาจะรีบออกไปจะรีบกลับไป แต่พอตื่นเช้ามา ก็โอเคก็มีความหวัง พยายามปลุก ก่อนนอนแล้วล่ะก็พยายามปลุกตัวเอง ให้ กลับมา คิดถึงตอนแรกที่เราอยากมา คิดถึงตอนแรกที่เราตั้งใจไว้ว่า เราจะทำอะไร พอจนถึงเช้านี้มันก็ ดีขึ้นมากจ้ะก็เลย ดึงตัวเอง กลับมา แต่เรื่องเดินทางกลับก็ คิดในเรื่องดีก็คือให้มันเป็นเรื่องสนุกไป ถึงจะล้มหรือจะยังไง อ๋อแต่ที่ผมกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมกลัวว่าออกไปข้างนอกได้แล้วจริง แต่ดินมันติดรถอะ ติดล้อติดอะไรกลัวมันจะสไลด์เดี๋ยวก็หาวิธีแก้ที่คิดไว้ก็คือ หาบ้านเขาแล้วขอซื้อน้ำเพื่อจะล้างล้อ ก็ตอนนี้โอเค กลับมาได้แล้วก็ดีใจครับ ตอนนี้ผมก็มาทันกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขานั่งรถยนต์ออกมา จะเป็นลม เพิ่งครึ่งทาง ช่วงนี้ก็มีเชือกให้ดึงขึ้น เพราะมันชันมาก แล้วเขาคงคิดว่า ระยะคนที่เดินมาถึงช่วงนี้ได้นะ จะเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ไม่ใช่ เหนื่อยตั้งแต่ ร้อยเมตรแรก ตอนนี้ก็สว่างพอที่จะไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้ว ตรงนี้เป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ที่ อยู่จังหวัดกาญจนบุรี ที่มีล่องแพ มีหมอกด้วยอยู่บนน้ำ เพื่อจุดสูงสุด ของจังหวัด Suphanburi ยอดเขาเทวดา ลุยต่อ เจ็ดร้อยเมตร
มีเน็ตแล้วเหรอ
ขึ้นมาข้างบนไม่มีสัญญาณเน็ตเฉยเลย นี่ก็ลงแล้วนะ อากาศเย็นหนาว เก่งหน้าขาเป็นพิเศษ อัลตร้าบูท คุ้มเลย เมื่อวานตอนขึ้นมา เลอะกว่านี้ พอๆกับล้อรถ แล้วเดี๋ยวขาลง ของจริง ร้อยเมตรสุดท้าย โชว์เสียน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เมื่อเช้าที่เอารถมาจอดแล้วก็เดินเข้าไป อันนี้เป็นที่พักเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะเมื่อวานกว่าผมมาถึงก็หกโมงกางเต็นท์เสร็จก็ ค่ำแล้วมืดแล้ว เฮ้ย หมอก เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปก็คือข้างบนนู้นเนาะ หมดแล้ว อะไรเนี่ย หมดแล้ว เอามือออก หมดแล้ว สิบโมงห้านาที ออกเดินทางกลับ แดดแรงนี้น่าจะง่ายหน่อยที่จะไป แต่ก็เป็นไปได้ยากที่มันจะง่ายถึงขนาด ชิวๆ ค่อยๆไปแล้ว ทางง่ายกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะ อย่างหนึ่งก็คือเขา เอาดินเจาะดินมาถมตรงที่ที่มันแฉะๆลื่นๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแดดแดดแรงมาก ใครเข้ามาเที่ยววันนี้ก็คงสบายนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ เมื่อวานไม่ได้จอดตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าแล้ว คนจอดเยอะ ครับก็ตอนนี้ออกมาใกล้จะถึงข้างนอกแล้ว ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ทางก็โอเค โชคดีออกมาได้ แดดออก แล้วเมื่อคืนฝนไม่ตก ก็เดี๋ยวผมก็เดินทางต่อ ก็คงไม่ได้ไปเที่ยวต่อแล้วครับ เพราะว่า จะพักรถก่อน ก็เดี๋ยวกลับทางอ่างทองแล้วก็เข้าเส้น สามสองนะครับสายเหนือ น่าจะเร็วกว่า คนที่เขาไปกันเร็วนะ แวะพักก่อนง่วงมาก เกือบลงข้างทางแล้วเชียว ทางแม่งตรงอย่างเดียวเลย เก็บอาวุธ คนไปเที่ยวอันนี้เยอะนะ เขื่อนลำตะเพิง ที่มีหุบเสือโหน่ง ตอนแรกผมจะไปที่นั่นแหละ แต่อันนี้คือคิดมานานแล้ว ต้องไปให้ได้ก่อน Phu Toei คลิปนี้ผมก็ปิดตรงที่นี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับเส้น อ่างทองนะครับ ก็วิ่งเข้าทางหลักสี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไป รามอินทรา คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ไปเที่ยวมาด้วยกันในทริปนี้ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ